สบายดีและสวัสดีเด้อท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเนาะ นี่ก็มาพบกับช่องบ่าวมุกบ้านนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่เฮามากินข้าวป่ากับพวกน้องๆ ลูกหลานนะพี่น้องเนาะ อยู่หนองทุ่งนาพี่ละ หาข่วงแห ข่วงแหพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเลย นี่ก็มาฮอดหนองแล้วเนาะ มีปลาแล่นอยู่บ่ นี่เลย ใส่ในใส่ปลา <laughs> มีแต่หอย หอยจุ สูเว้าเลยหอยจุ โอ้โห มันอยู่แคมพอได้นั่นเลย ผู้หนึ่งนะย่างอ้อม โอ้โห ย่างอ้อมไล่ไล่ไล่แล้วท่าข่วง
นี่ปลาเข็งนี่ โอ้ หอย มุกกระจาย โอ้ หอย
มีแต่หอย
โอ้ ปลา เอาบ่ทำนี้จ้ะ
เอา อย่าพาเลือกมัน โอ้ ปลาอยู่ โอ้ เจ๋ โอ้ ตัวยืนท่านี้เด้อตัวฮะ ไปไล่เด้อ ข่วงไว้นะ
เอาไป เอาไป โอ้ย
อย่าเลย ในป่า
ข่วงรถบ่บ้ากวน
สิตัวอยู่นี่ก็ย่างไปกวนไล่มันออกมา
เฮาสิข่วงเดี๋ยวเฮาสิงม
งมบ่
ข่วง คำข่วงหาผัดตัวเพื่องนี่
นี่ตัวก็ยืนอยู่นี่ ไล่ออกมา แล่นออกมานี่ พอ พอ ให้มันกำแล่นั่นก่อน ให้มันนั่นก่อนนี่ พอแล้วนะ ปลาซิวสลาย ปลาซิว พอเลยพี่น้องเอ้ย ซิว อยู่หั่นละ ตัวอยู่หั่นละ ให้มันแล่นลงหั่นละ อันนั้นทำได้ ให้มันแล่นลงตรงว่างตัวมันเป็นนะฮะ เอาซะเลยซะ โอ้ กวม กวมพู้นเลย ทางข้างหน้าพู้นเลย กวมเลย กวมเลย สิไปงมน้ำนี่ อ๋อ ตัว พี่ พี่ พี่หนึ่ง พี่ จะนอก พี่ พี่ ไอ้ อ๋อ จะออกหมดละนี่ โอ้นี่
กำลังงมมันกองจุบน้ำอยู่
แม่ที่โทรศัพท์สิ
ฮะ
นี่
ขาวปะขาว
พี่น้องปลาขาวปลานี่แหละต้องการปลาก้อยเนี่ย
เนี่ย
ปลาก้อยเนี่ย เนาะ
ตัวใหญ่ปะจ๊ะ
มียังน่ะ
ออกวะ
ไปงมมานะ เอาเลยพี่น้องเอาเลยเรียบร้อยแล้ว
สวย สวย สวย
ฮะยิงหัวได้ไหม
ออกแล้ว
ไปเลย
มันอยู่นอกเฮแล้วว่าสิ
เออมันดองมามันต่ำเหมันอยู่นี่
พี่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 ออกพี่แล้วพี่
นี่ฮะนะ พี่ตัวพี่ก่อน ท่านมองเลย
มันย่อแกงขึ้นดิ
นี่
มันรุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ฮะโอ้มันอยู่โน้ตทางไหน เข้าบ่ไอ้มุก
มันอยู่ตรงเหเลย ข้อโยตีมันเข้ามาแล้วมันบ่เหยียบมันแห่ปวดโยตีมันเข้า
เข้ากัน
ได้บ่ข้อฮะนี่
มันอยู่ตามเนี่ยเขา
แน่เดี๋ยวดิโอ้ใหญ่
เห็นไหม
เอาเฮตู้โต้งไว้ไหมนี่
ไม่เห็น
เอาเฮโต้งก่อนนี่ไอ้เอาเฮนี่โต้งไว้ก่อนนี่
ไม่เข้าที่
โอ้มันลอยคนแล้ว
เออออกมา3 ตัวแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เอาตันไว้ไอ้ทางลงไปเลยพี่มันมาพี่แล้วพี่
ตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อยสอง เออตัน
ตันไว้ตันไว้
ไว้ตันโต้งเฮโต้งเอาเลย เออกวบกระเทิง
โอ้ไปว่าตัวมันใหญ่เนี่ยโห
ไว้ จิกตีนมันฮะ
แจ็คกระซอดบ่เจ้าทางนะ
ไอ้บ่ไอ้ไอ้ช่วงพักกูไอ้
อ๋อนี่ก็ได้นะมันออกมาในกระดาษจั่วรั่วเลยเลยนี่
โอ้มันไปพวกแล้วพวกไอ้พวกตัวนึงไปรัดหัวตัวหกพวก
นี่เนาะท่านผู้ชม
เสียงกับเบื่อมากครับ
มันซอดเดี๋ยวเลยนะ เห็นบ่มันไปเห็นมันไป
ดีแม่แม่หมอแม่
กลับมาจับมา
ไปมุกเขาจะจบนี่
ถึงว่าเห็นไหม
เข้าหูนี่มันจะ
ลอยไปแล้วเห็นไปอยังนี่ตัวนึง
แล้วมันเข้าหูนี่ มีหูหู
พูดเลย เฉย
เป็นเอาปลาข้อนะ
เหยียบมึงดูสดเฉย
ปลาเนาะพี่น้องปลาข้อ
บึดเนาะมันเช็ดเฮาเลยจกเข้ามาด้วย
มันโค้งไปได้
เออนะจกเข้ามาเลยหากระเห็นตัวขึ้น
มันทันมันเถิง นะ
ดูดูบักใหญ่หนึ่งแล้วออกแล้ว
โอเคบ่ฮะ
ออกแล้วออกเฮแล้ว
อ๋อ
คือว่าเห็น
บ่เลยนะไม่เฮ็ดเป็นโต้งเฮ็ดเป็นโต้ง บ่ออกดอกบ่ออกได้ได
บอกมันออกแล้วมันออกถึงจะเห็นหัวมัน
บักใหญ่หนึ่งได้
ทำเลย
ถ้าปลาเบ็ดเฮา
พี่ไปเลยตัวนี้พี่ไปเลยพี่
ถ้าปลาเบ็ดเฮาได้หรือวะ
เออใหญ่กว่านี่บ่
ไปแบบ
ไม่ใช่นะ
นิดนะ
มันอยู่ใส่ออกมาดิ
เฮ้
เห็นบ่ฮะ มุนไปอีกแล้วตัวหนึ่งไปพุ่นเลย
คนมาเห็นไหม
กุบรถมันสิดองนะ
พอแล้วเนาะ
เห็นบ่ทำเลย ว่าเบิดล่ะ
บ่เห็น ออกมันออกเนาะนะ
ไหน
นี่เนาะ
ต้องการปลาอย่างไรนะ
เอากำลังซ้อม
ปลาคอนี่ ตกเลยบะ ยังตัวนึง
นี่เอาโดมาละ
หลายเนาะ
นั่นมันอยู่ใส่บาท
ไอ้ฮะลองบ่ลองดูฮะ
ไปล้างไปล้าง
ปลามันจะเสียวะ
อยู่แถวนี้แหละเหยียบไปเหยียบมาแถวนี้นะเขาก็
ปลาเข้าหูนะ
โอ้มันอยู่ที่มัน
มันฮ้อนมันเข้าแล้ว
กลางคืนนั่นเลยเนาะ กลางคืน
น้ำตัวนี้ก็ เอาเถอะ
นั่นแหละเห็นออกมาจริง
น่าตบกินนี่นะใหญ่
มันออกมา
มันออกแล้วมันออกมานอกพี่ระเบิดกินนี่
มองมันยักพระไว้เนาะ
มองปัญหาบกวนมันพบนั้น
เยี่ยมไร ลูกมาคุดหูมันน่ะ
โอ้
มันมีเพื่อทางไปนะผา
ได้สองตัวนี่
นี่ตัวแล้วไปสอง
ไปแล้วเนาะท่านผู้ชม
งมแล้วบาดนี้มันไปแล้ว ไม่เห็นมันดอกเลย
มันเข้าบอลเก่าเลย
เนี่ยนี่ขั้นต่ำนี่คิวด้วย โอ้กิน
เดี๋ยววันนี้ดอกกินนี่ทองเทือต่ำ
จิกตีห้ามบริจิกตี ทำหาเลย
มันอยู่แถวนั้นบ่ลงมาดอก
อ๋อแถวพี่ดิแถวพี่แถวนี้ดิบ่มีวะ
อยู่แถวละเฟรม ทั้งปลาทั้งหอยน้อง
มาได้เลย
เฮียมาน
จะเบิ่งแห่กับน้องนี่กูวะ ยังน้อยอยู่แห่นี่ฮะน้อยตึก
เดี๋ยวเตะ อามาบอกหุ่งฮะ ถ้าอีเว้าให้อายนี่อามาอายนี่ให้บอกอามา
อยู่หนูอยู่หุ่ง
อายนี่บ่มีหุ่ง แล้วไปแล้วไปแก้ไขเอาแถวเด็กปั้นว่าเราเขียน
ปั้นขี้ตุ่มเนาะ
เอาละบอกข้าวคั่วเพชร เออดีดี บัดสิลืมบักนาวว่ะ
ยัง
เอาอีกแล้ว เฮ็ดเบิดมองนี่กินได้ดีครับ
เอาตัว
เออ
พ่อเนี่ยไปส่งตัว
นี่เนาะ เราก็มากินข้าวอยู่เทียงเท้าเนาะเสื้อแดงๆเนาะทาเมนยูเนาะ
แล้วลงนี่แล้ว
ปลาข้อตัวใดที่มันมาดเนี่ยผัดตามเหแล้วผัดไปพี่น้องเอ้ย บ่แก่เท่านี้ฮะ
สมีแล้วน้องสมี
ให้แก้กานี่ก็ได้ เฮ็ดได้มันเฮ็ดได้นี่
นี่ผลงานเขาก็ แต่เติบแล้ว เราก็แก้เนาะแก้ฮอบที่หนึ่ง
ปลาตัวเดียว
จวดเด้อพี่น้อง
เกี่ยวหัว ไปครับ
โอ้หอยหลายเนาะแกงหอยนี่นะ เนาะ
ตอนเนี้ยมันเนี่ยเดี๋ยวมันดำอยู่บ่เอา
ปลาประ
เนาะน้องปลาขาวนี่เว้ยน้องปลาขาวนี่
น้องปลาหน้าเฮ้ โดจกนู่นในหัวเลย
อ้าวดองคือข้างหน้าบ่อ้าวนี่นก็เป็น
อ้าว
บ่ไม่ปลาดูได้ป่ะ
ได้ โอ้ มานปานนั้นโอ้ซ้ำของเท่าดูเลยเนาะ
นี่หาปลาฮะดูไปคุบแบบนี้ดูฮะ ดังฮะ ลงน้ำลึกเลย เงาแล้วนอนทางนี้ปลาฮะ
มันฮ้อนพอละเอาก็ยังเหงาคนเดียวเลยเนี่ย
วอแต่ป่าเนาะพี่น้องคนก็ยาว
ในจะโดนป่าโย
ในพุ่มน้อยๆนะฮะนะ
ทีมงานเฮาเนาะปอต้องบ่ได้ใส่หมวกใช่
นี่พี่น้องนี่
บ่ได้ใส่หมวกใส่เพเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย
หอย
นี่เนาะบามุกเพิ่นกะ
ยังเหงาเลยสุด
เต็มที่เนาะเต็มชุดเลย คุณนะ ได้หอยหลาย เป็นไงเจ้าภาพบ่ทึกเลยบ่ <laughs> เหงาเลยเนาะเจ้าภาพเหงาเลยเนาะนี่ได้น้ำอยู่เจนะได้เหรอนี่เหรอ น้ำเหรอ เพื่อ
ลูกจะไปรับที่นี่ รับนู่นนะฮะสิลูกนู่นนี่
อมเลยเนาะ
ปลากระเดะ โอ้ถึง
เลิกเนาะ บ่พูดแล้วคันหน้าเขาเนาะ
หอยขนาดเฮา
<laughs> ว่าง่ายทำเลย
ยกงงเลยดันไปนะ
เดี๋ยวมา ช่วยดูช่วยดู ก็มีหลายหูแท้
ยกมันเนาะ เฮ็ดยงยกยงยก
อ้าว
มันก็บ่ได้กินมาแล้ว
จังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ต้องมีเราขาวเอ้ยโจ้โห
โอ้มันไหล
ลอยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะจังหวะนี้ลอยเลยเนาะทุ่มเทนั่นเนาะอันนี้ดีนะครับแหละ ปลาน้อยเนาะ
บ่ได้กินมาแล้วข้าวหูละ
ไม่เชื่อ โอ้ปลาไกล ไปรอดปลาที่
เอาบอกกระเดิดนี่
เอา
ปลาที่นี่ไปรอดปลาที่
เป็นไงเมาแดด
โอ้ยนี่นึกนอนก็ตรงบ่
ลบลีเก่งเนาะ สี่หาคนละกวนมันไปทางใด
นี่แม่บอก
แม่กระจกแล้วนะ
มือกิน
หอยบ่
ส้ม เรื่องปลาเครื่องกระต่ายอะไรพี่น้องเลยโอ้ดูลายเนาะเลย ครับครับใส่มอง เน็ตเห็นแล้ว
เอาไปเบิร์ดสัมผัสนะ
เอาไปนอนปลาขาวเลย
ฮะ
ไปนอนปลาขาวเลย นี่ค่ะที่เรา หน้าเขา นี่นี่ ปลาขาวนะ นี่นะพี่น้อง
ตาคอย
น้องที่หนึ่งน้องที่หนึ่ง
ปันเข้าไปกินน้ำแล้วปะ
เขาบอกว่าสิเมื่อเฮือนเลยเสียรู้จักโอปตะมังผัด
น้องที่หนึ่ง
แม่ยังบ่มาแต่ป่าแล้วพาไม้
ฮ้อนฮ้อน
เอารถไทยดูดิสับนี้
กระตุกซอสบ่ยังอะนะ
อ๋ออีกน้องหนึ่งเนาะพี่น้อง
เราจะถ่ายทำไมขีดโซ่ขาดได้ยินทำเลย
อันนี้
หรือเปิดมันยังวะ
ไปเลยพี่น้องไปน้องที่สองเลยบ่าเนี่ยไป
ก็เห็นเรื่องบี
บ้าบ้า
ลุยน้องที่สอง
เนี่ยขี้เดือยกับบีม
จะมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
ได้เอาไม้นี่นะ
นี่แหละเซฟเฮานะ
เบ็ด
สิดังไฟท่าเด้อ ดังไฟติด
ไผดังไฟท่า
ได้ละเอียดเลย
แล้วดังไฟติดลงกำลังมา